สวัสดีค่ะผมบิ่มค่ะวันนี้เราอยู่บ้านคุณลุงโฮจิมินห์นะคะ
ผู้นำของเวียดนามนะพี่น้องนะ ผู้นำทางการเมือง ไปเบิ้งบรรยากาศมัน
มีแต่
ร่มรื่นนะพี่น้อง
ความร่มรื่นค่ะมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลยค่ะ
<laughs> โอ้ร่มรื่นร่มเย็นนะพี่น้องเข้ามานี่เย็นเย็นสวยๆเลย <laughs> สิพาไปเบิ้งบ้านลุงโฮจิมินห์สันดอกว่า
เป็นผักสวนครัวนะคะปลูกสวยค่ะแต่ต้นหมากเยอะมากที่เนี่ยค่ะ
มากๆไหมพี่น้องหลายๆเด้
หมากเยอะมากค่ะ
<laughs> พร้อมกับต้นไม้ไม้ประดับนะครับ
พลูก็เยอะนะคะพลูปลูกตรงนั้นสวยมากเลยค่ะ
สวยสวยสวย
ค่ะนี่ค่ะบ้านดั้งเดิมนะคะเป็นบ้านไม้ค่ะเดี๋ยวมาเข้าดูด้านในกันนะคะ
ไป อีหล่าสิพาไปเบื้องด้านในว่ามีอหย่างแน่นะครับ ด้านในของบ้านลุงโฮจิมินห์
จะเป็นภาพต่างๆภาพโบราณเนี่ยค่ะ
นี่
ภาพจริงๆของท่านนะคะลุงโฮทำงานในสมรภูมิต่อต้านฝรั่งเศส
นี่ เห็นบ่จำได้บ่ <laughs> นะครับ ก็ คุณ
อืมอันนี้อนุสรณ์แกว่าเนาะ โฮชิ
บ่ได้ไปเที่ยวเวียดนามก็
โฮจิมินห์
มานี่แหละนครพนมนะพี่น้อง
ด้านในบ้านนะก็จะมีของใช้ต่างๆค่ะเมื่อสมัยโบราณที่เขาใช้จริงๆเลยค่ะเตาเตารีดก็มีนะอันนี้น่าจะเป็นตะเกียง
<laughs> อันนี้ ตะเกียงนะครับตะเกียงโป๊ะ
ตะเกียง ค่ะ
เตารีดนาฬิกานะครับ โอ้เก่าๆนะครับก็สิเป็นของเก่าๆนี่ก็รูปภาพ
ของใช้ต่างๆค่ะ รูปภาพเมื่อสมัยก่อนนะคะ
อันนี้อหย่างเนี่ย บั้ง บั้งนี่อย่างนะ <laughs> บั้งยาสูบนะครับก็สิ ถ้วยน้ำซา
คน คนเวียดนามคนจีนเขาจะดื่มน้ำชากันใช่ไหม
นะครับ โอ้อันนี้งามเนาะ งามงาม
เดี๋ยวมาดูด้านนี้ค่ะ
<laughs> มักแนวนี้แหละ <laughs> มีอันนี้พร้อมเนี่ยก็ดอ <laughs> นะครับ แนวทรายเข่านะพี่น้องทรายเข่าเหนียวโอ้หมอดเจาะกรอบเบิดแล้วเว้ยนะครับอันนี้ก็สีนั่นเยอะนะครับ
เดี๋ยวมาดูด้านในห้องค่ะ
ไปเบิ้งห้องนอนบ่
ห้องห้องนอนของคุณลุงค่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะจะเป็นกระจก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 สองไหน <laughs> สวยยัง เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าไม่แน่ใจว่าดั้งเดิมของคุณลุงเลยหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ที่เตียง
ก็จะมีเตียงเตียงสามฟุตครึ่ง
โอ้อันนี้หมวกเนาะ
ค่ะ หมวกก็หมวกสไตล์แบบ อ่าพี่น้องเวียดนามเลยนะพี่น้องชาวเวียดนามเลยค่ะก็จะเป็น
นะ
ประมาณนี้นะคะหมวก ค่ะตู้เก็บหมวกไปด้านนอกจะมีสองห้องนะคะด้านใน
ก็อีกห้องนึงไปเบิ้ง
จะมีสองห้องนอน อ่ะอันนี้พัดลมสมัยก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
<laughs> อันนี้บ่เกี่ยวมั้ง <laughs> นะครับ ก็บ่มีหยังนะพี่น้องก็
น่าจะเป็นหีบเก็บเสื้อผ้าเก็บ
แบบอยู่แบบ
ของมีค่าเก็บสมบัตินะประมาณนี้ค่ะ
อยู่แบบเรียบๆง่ายๆคือว่านั่นแหละนะครับก็บ่มีหยัง
เป็นเกวียนค่ะเกวียนสมัยโบราณนะคะ ที่สูงสูงโยงโยงเป็นยุ้งข้าวหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็น
น่าสิเป็นเหล้านะพี่น้อง
เป็น
ถ้า
เนี่ยค่ะ เป็นเป็นที่ตำข้าวก็มีนะ น่าจะเป็นยุ้งข้าว เพราะว่าถ้าที่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยก็คือยุ้งข้าวที่เก็บข้าวเปลือก
เออ เหล้าใส่ข้าว นี่ก็ครกมองนะพี่น้องเนาะ ครกมองไว้ตำข้าว
เดี๋ยวหนูตำดูไหม
หรือว่าครกกระเดื่องนั่นแหละเอาลองตำเบิ่งดู
พอเหยียบเหรอเหยียบนะ
เออ
เหยียบแล้วบาปไหม
บ่
โอ้ยเหยียบไม่ได้
<laughs> มันหนักบ่
เหยียบไม่ได้
โอ้บ่หนักดอก
เอา เหยียบได้เหรอ
อืม
แต่หนูไม่ นี่ไง โอ้น้ำหนักหนูยังเอาไว้นั่นนี่ไง
มันต้องมันขึ้นมันขึ้นทางนี้ นี่มันขึ้นทางนี้
อ่ะ
ถึงจะถูกนี่เหยียบตรงนี้แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นเนี่ยเออ
อ๋อ
เออเบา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  เออเดี๋ยวมันพัน <laughs> นี่คือโคกกระเดื่อง
โอ้ย
<laughs> ไทยที่โบราณ
ดิน
ไอ้ถ้ารุ่นนี้อีสานบ่เจ้า นั่นเคยใส่นะครับถ้ารุ่นเหล็กนะครับถ้าไม่ไม่นี่เคยก็ได้ใส่นะครับแต่ว่าสิพัฒนาขึ้นมาเป็นเหล็ก อันนี้คาดนี่ ไม่คาดน้านะอันนี้ก็เคยใส่นะครับ ถ้าผู้ใด เกิดโดนๆนะสิรู้จักสิเข้าใจดี
เตาค่ะ มีดินเพื่อว่าไม่ไม่ให้แบบไหม้นะคะ
เตาไฟนะ ก็
ทำกับข้าว
จังซี่นะครับ
อันนี้คืออะไรไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> อันนี้ก็สิเป็นกบใส่ไม้นะ
ถ้วย
กบใส่ไม้นะครับจังซี่ กบใส่ไม้
ถ้วยโถโอชาม
อันนี้ก็สิเป็นเลื่อย
ไว้ทำอาหาร
เลื่อย อีสานพระเจ้าก็เคยใส่นะครับเลื่อยแบบไม้จังซี่นะครับ
ดึงกันสองคนใช่ไหม
ดึง
ซ้ายขวาซ้ายขวา
คนละฟัง โยกไปโยกมานั่นแหละนี่ก็สิอีกด้านหนึ่งของบ้านลุงโฮจิมินห์นะพี่น้องนะก็นี่เลย <laughs> จังซี่แหละ
บ้านนาจอกแต่ก่อนเป็นบ้านใหม่เป็นตั้งชื่อบ้านนาจอก
อ๋อ
นกกระจอกเยอะ
อ๋อ นกกระจอก
<laughs>
นั่นแหละนั่นแหละ
เยอะเลย
คนนี้เป็นคนพามาเลยแหละวอตอง
นาจอก
อ๋อ
ได
บ่องเพิ่นอยู่ตั้งแต่เก่านะพี่น้องนะที่บ้านนาจอกอำเภอเมืองนครพนมนะครับอยากมาเบิ่งก็มาได้นะครับทางสะดวกสบาย